แกงเห็ดหูหนูเจ้า อาหารเหนือคุณพรเจ้า วันนี้แกงเห็ดหูหนูใส่ปลาย่างใส่ชะอมเจ้า ตั้งบ้านว่าแกงเห็ดหูลั่วเจ้า อาหารเหนือเจ้า ลองมาดูคลิปคุณพรได้เลยค่ะ มาทำด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณพรจะมาแกงเห็ดหูหนูใส่ปลาย่างนะคะ มาชมคลิปวิดีโอกับคุณพรตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณพรจะเขียนตรงหน้าคลิปวิดีโอให้นะ ส่วนผสมต่างๆเลยเจ้า วันนี้ทำง่ายและอร่อยด้วยกับคุณพรฟู้ดนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้คุณพรฟู้ดโดยการทำอาหารได้มีกำลังใจนะคะ วันนี้ทำง่ายๆกับคุณพรอีกแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำกันได้แล้วค่ะ พริกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตั้งน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกตำลงไปได้เลยเจ้า รอเดือดตะลุ่นตะลุ่นแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ พริกที่ติดครกใส่น้ำล้างครกเข้าไปค่ะ เสียดายพริกค่ะ แล้วก็ล้างครกเอามาใส่ในน้ำเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ วันนี้คุณพรจะทำแบบง่ายๆ และก็อร่อยที่สุดให้ทุกคนได้ดูกันหน่อยเจ้าวันนี้ค่ะ บอกก่อนว่ามีคุณประโยชน์ที่ทานแล้วไม่อ้วนค่ะทุกคน นี่แหละคือของชอบของคุณพรนั่นเอง วันนี้เราไม่มีไขมัน ส่วนเกินไม่มีแน่นอนค่ะ อิ่มแน่นๆค่ะ แต่ต้องงดข้าวให้ข้าวน้อยๆนะคะ ต้องกินกับเยอะๆค่ะ กินข้าวน้อยๆ แล้วกินกับเยอะ ทำให้เราไม่อ้วนค่ะ คุณพรจะกินมื้อเช้าเป็นมื้อที่หนักค่ะ นอกนั้นจะกินจุกกินจิกค่ะ กินไม่เยอะค่ะ รับรองว่าไม่อ้วนแน่นอนค่ะ มื้อนี้ค่ะ อุ๊ย พูดเยอะไปแล้วนะคะ น้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่น เราก็ใส่ปลาย่างลงไปเลยนะเจ้า ปลาย่างที่เราใช้วันนี้คือเป็นปลากด ปลากดหรือปลาสวายประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็มาแช่น้ำก่อนที่เราจะมาทำนะคะ แช่น้ำไว้สักพักให้เขาอืดก่อน ให้เขานิ่มก่อน แล้วเราค่อยแกงค่ะ ถ้าใครว่างเวลาเยอะ ไม่ ไม่มีเวลาก็แช่ไว้กลางคืนก็ได้ค่ะ เราแช่เสร็จแล้วก็มาล้างน้ำอีกรอบค่ะ เวลาแกงเวลากินมันจะได้ง่าย แล้วก็แกงไม่นาน ประหยัดไฟด้วยนะเจ้า ประหยัดแก๊สด้วยนะเจ้า <laughs> ก็คือเปื่อยนิ่มนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ตั้งรอให้จนปลาของเราสุกจนนิ่มก่อนนะคะ วันนี้ง่ายมากๆเลย ชะอมที่บ้านก็มีเนาะ ปลาย่างทุกบ้านก็มีเนาะ อะไรอะไรก็มีกันหมดเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้ทำตามได้เลยค่ะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ เมนูนี้ค่ะ แล้วก็พลิกปลาให้ข้างบนให้นิ่มเหมือนกันค่ะ รอจนเปื่อยเหมือนเดิมค่ะ ในระหว่างที่เรารอปลาเราเปื่อยนิ่มค่ะ คุณพรจะมาพูดถึงเห็ดหูหลัวกันนะเจ้า คนเหนือว่าเห็ดหูหลัวนะ แต่เราไปพิมพ์ Google หรืออะไร มันจะขึ้นไม่มีให้เรานะคะ เห็ดหูหลัว สงสัยสมัยก่อนนะ สมัยก่อน <laughs> พรจำได้นะ ตอนที่พรเป็นเด็กๆอ่ะ พ่อพาไปหาเห็ด จะอยู่ที่ขอนไม้ใช่ไหม เสร็จแล้วอ่ะ เห็ด เห็ดหูหลัวนี่แหละ คือเห็ดหูหนูนี่แหละ จะเป็นใบที่บางๆนะ เห็ดป่าจะใบบาง แล้วจะนิ่มมากค่ะ ไม่หนาแล้วใหญ่แบบนี้ค่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเห็ดหูหลัว ก็คือว่านิ่มนุ่มนิ่มประมาณนั้นแหละค่ะ ย้อนไปถึงความหลังตอนที่เราเป็นเด็กๆนะคะ สนุกมากเลยค่ะทุกคน ชพนะชอบไปขึ้นป่า แอบหนีไปหาของป่าคนเดียวบ่อยๆ ตอนอายุสิบกว่า สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้ค่ะ ชอบขึ้นบนเขาอะค่ะ ชอบหายไปเลยนะ หายต้อมไปเลย แม่กับพ่อหากันทั่วไปหมดเลยค่ะ <laughs> เป็นเด็กที่ดื้อมากเลยค่ะ ขึ้นบนเขาแล้วไปหาเห็ด หาหน่อไม้อย่างเงี้ย ไปหน่อข่าอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆเลยนะ ไปขึ้นบนเขาโดยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ เป็นคนที่ไม่กลัว งงมากเลยค่ะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ คิดถึงตอนนี้แล้วตลกมากเลยนะ ทำไมไม่กลัว <laughs> แปลกนะทุกคน อ่าลืมไป ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลาค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไปเพื่อความกลมกล่อมค่ะ จะใส่เป็นน้ำปลาร้าก็อร่อยค่ะเมนูนี้ค่ะ และก็ผงนัวปลายช้อนก็พอค่ะ ก่อนทุกอย่างที่เราจะจะใส่ลงไปให้ชิมปรุงรสก่อนนะเจ้า ถ้าเราชิมปรุงรสก่อน จะพอดีเป๊ะๆพอดีแบบนี้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้คุณพรก็ปรุงรสด้วยน้ำปลากับผงนัวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเหลือขั้นตอนที่ใกล้จะสุกก่อนเราถึงจะใส่ผักลงไปชิมก่อนนะคะ ขาดเหลืออะไรเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มตามใจเราชอบได้เลยค่ะ วันนี้คุณพรเผ็ด เผ็ดพอดีเค็มพอดีแล้ว รสชาติจากปลาย่างทำให้น้ำเรากลมกล่อมมากยิ่งขึ้น เพราะเราต้มไว้นานๆแบบนี้ น้ำจะขุ่นๆ น่าทานมากเลย น้ำไม่ใสค่ะวันนี้ อร่อย ชิมแล้วดูว่าอร่อยค่ะ เราก็รอให้นิ่มๆอีกหน่อยหนึ่ง นี้เราจะใส่ผักลงไปค่ะ อ่ะ เรามาเล่าเรื่องถึงตอนที่เราไปเป็นเด็กหาเห็ดหาหาของป่า <laughs> โอ้ยยังไม่จบ โอ้ใส่ชะอมอีกแล้ว ตอนนี้ก็ใส่ชะอมลงไปค่ะ ใส่ชะอมลงไป แล้วก็ใส่ใบชะพูลงไป ขั้นตอนนี้ทุกคนอย่าใส่นานค่ะ ถ้าใส่นานเหลืองดูสีไม่สวยสำหรับคนทำคลิปอย่างเดียวไม่ใช่นะ การกินก็เหมือนกัน ถ้าสีเหลืองแล้วไม่สวยไม่อร่อยด้วยค่ะ ความอร่อยไม่เหมือนเดิม ต้องแบบว่าลวกๆก็พอค่ะ แบบนี้ก็พอแล้วปิดไฟรอได้เลยค่ะ ปิดไฟเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยหน่อยเจ้า เดี๋ยววัดนะคะคลิปต่อไปเรามาคุยกันอีกต่อใหม่นะ เรื่องตอนที่เราขึ้นบนเขานะคะ <laughs> <laughs> ยังมีอะไรที่ตื่นเต้นอีกหลายๆอย่างที่คุณพรจะเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้จบอาหารแล้ว หิวข้าวแล้วค่ะทุกคน ชิมไปชิมมาก็หิวข้าวแล้วนะ มา มาทานข้าวกับคุณพรนะ อย่า อย่าแกงนานนะ พอแล้วปิดไฟได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้แล้วค่ะ เมนูนี้ค่ะ แต่หม้อคุณพรน่ะ เวลาปิดไฟอ่ะ มันยังมี ยังมีสัญญาณบุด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 อยู่อย่างนี้คือปิดแล้วนะคะ ปิดแล้วค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านในการรับชมมากๆเลยนะเจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวงวดหน้าเรามาเรื่องเล่าเรื่องขึ้นเขากันต่อนะเจ้า ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย